ที่สามมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะมีคำสั่งอีกแล้วนะครับ อันนี้คำสั่งจากหางดงเขาบอกว่าก็เป็น เอฟ ซี ผมมาแหละต้อมช่วยทำรถให้ผมหนึ่งคันผมอยากไปเที่ยวกับต้อมนะครับรู้สึกว่าป้าบอกว่าเปิ้ลมีรถดีมร้อยสองห้านะครับเราจะขอให้ทำการสร้างให้เอาไว้ขี่ออกทริปนะครับประเดี๋ยวเนี่ย ผมกำลังจะเดินทางไปรับรถนะครับ คิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับบ้านหลังนี้หรือเปล่า น่าจะตรงนี้หรือเปล่า อ่าใช่แล้วครับใช่แล้วนูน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  โอเคมาแล้วนะครับน้องก็ ตอนเนี้ยผมเดินทางมาถึงจุดที่เขาจะต้องทำการรับรถแล้วนะครับแล้วก็จะทำการถ่ายยาวๆไปเลยมาตามมาแล้วมาแล้ว อันนี้บอกครับเนอะเพื่อนแฝงทรงแค่หมูนะครับก็ สวัสดีครับผมนี่อันนี้ไอ้อย่างครับเขาแค่มันดักเลยครับไอ้ครับผม
เอ๊ะครับ
ไอ้เอ๊ะไอ้ไอ้เอ๊ะนี่โคแค่หมูเขานี่มันอยู่ตอยู่ตะไดนี่
นะ
อำเภออย่างหางดง
เบอร์หางดงครับ
หางดงแต่แปลงแค่หมูแปลงแค่หมูส่งเดี๋ยวอย่าเอาเบอร์ฮื้อขายที่เป็นไม่กล้าขายแค่หมูเนอะนี่ไม่มีเต็มนี่แต่ท่านี้นะครับผมจะแปลงเหมือนกับเรื่องของไอ้ไอ้หนุ่มตาเลย
ครับ
เพราะว่าไอ้แกก็จะหันอยู่แล้วมั้งอ่ะก็ไอ้หนุ่มตา เลยอยู่แล้วอ่ะถ้าแกพอสงการเนาะเอามือของเนี่ยเนาะฉะนั้นนะครับเครื่องยนต์ทำใหม่หมด นะครับเครื่องยนต์ทำใหม่หมดสวิงอาร์มต้องเปลี่ยนคืออุปกรณ์ช่วงล่างเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนไปหมดอยู่แล้ว นะครับเนาะดุมลงดุมล้อเปลี่ยน แผงคอเดี๋ยวผมจะทำเป็นแผงคอสองชั้น นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลือกว่าผมจะใช้โช้คตัวไหน ผมบอกไปก่อนว่า เวลาผมทำรถเนี่ยผมจะแปลงมาให้เหมือนชาวบ้านเปิ้ลฉะนั้นโชคของพี่ไม่ใช่โชคธรรมดาโชคของพี่คือของเคลเองเลย ที่มาส่งกับราคาหน่อยอ่ะพี่ดูนะของเคลเองไปดูนี่ จ้า แล้วนึกอ่ะตัวของเคลเองพี่วันนี้
เยี่ยม
เนี่ยอันเนี้ยผมไปอยู่หน้ารถพี่ผมชอบงานอย่างนี้ที่มันท้าทาย นะครับงานธรรมดาแบบเนี้ยเนาะชอบแปลงฉะนั้นก่อนเดียวติดตามรับชมดูรถคันนี้นะครับ สามเดือนเนอะ
ครับ
แล้ว
เจอกัน
แล้วไอ้นี่อย่างนี้เป็นไงครับผม
ได้ครับ
ลูกพี่ที่ยิบพีเคดีไป
ครับ
เบรกมัดขึ้นไปป่ายยอดดอยด้วยกันโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคอ่ะวันนี้นะครับเดินทางมาเอลไอเอนะครับนอกกอเปิ้ลเนี่ยขอสนับสนุนเป็นสตางค์นะครับเพื่อผมอ่ะเก็บเอาไว้ซื้อขนม เพื่อกราฟละอ่อนนะครับเหมือนที่ผมเอาไปทำที่หลายๆที่นะครับวันนี้ก็ เอาสติกเกอร์รถอะไรก็ไปได้นี่นะครับผม นะครับมอบเพื่อครับเอ๊ะเอาไว้ที่รถเลยครับผมอ่ะส่งมอบครับ ครับ ข้างนอกรถคันนี้ก็จะอยู่ในการดูแลของผมนะครับก็แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดจะส่งเมื่อเองในไลน์ เริ่มทำงานสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนว่าก่อนที่ผมจะทำรถเครื่องยนต์มันเป็นยังไงฟังดูครับ ดังแล้ว นะครับ กี่ปีแล้วนี่ หลายแล้วอะ ตอนตรงไหนที่มันจะต้องเปลี่ยนเพิ่มเติมไปกว่าที่ยอดที่ผมบอกพี่ผมก็จะแจ้งไปแต่ผมเน้นลงมาว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมจะเป็นนะพี่ผมเน้นของแท้เนอะ อยู่ที่ตู้ สามเดือนเอากล้องมา พี่จะไปขอเวลาสามเดือน
เออที่ผมปั๊มนะ
ฟิตร่างกายเราเนอะ
ครับ
ฟิตพื้นวันละสามเตือสามสิบเตือเนอะ
ได้ได้ได้
แล้วเราจะได้ไปเอาด้วยกัน
ได้ครับ
โอเคครับ
ไปลองรถกันเลย
ได้เลยรับงานครับ วันนี้นะครับ ต้อมกระชายดำนะครับเดินทางมาประห้องว่าโรงงานผลิตแคบหมู อยู่ที่หางดงนะครับสำหรับพี่น้องที่ มีความสนใจนะครับอยากมารับแคบหมู
ก่อนแล้วที่มันแข็ง
เอาไปจำหน่ายนะครับผมสามารถกดติดต่อได้เลย ประเดี๋ยวนี้มันมันมันมีกี่อย่างพี่
มีสองอย่างครับนี่เป็นติดมันเบบี้
มันมีสอง อันนี้ติดมันเบบี้
นี่กระจก
เปิ้ลบอกไอ้ว่า
อันนี้คือกระจก
หมูกระจกอะกินไม่ค่อยไหวเพราะมันแข็งแต่ไอ้มันบอกว่าของเปิ้ลรับประกัน
อ่า
รับประกันว่าแข็ง
ว่าบาแข็ง
ถ้าลองดูลองขีดอันนี้ที่มันเส้นใหญ่ที่มันเครื่องมันตัด
ได้อันนี้ประห้องว่าอย่าง
นี่กระจกครับ
กระจก
กระจก มา วันนี้มาถึงโรงวันนี้มาถึงโรงงานเลยอันนี้ พี่น้องที่อยากติดต่อนะครับเนาะเอาไปขายผมจะเอาเบอร์โทรลงไว้นะครับแล้วกับพี่น้องโทรมาหาอ้ายไปได้เลย
ไม่แข็งไม่แข็ง
โอ้ยนะแต่เป็นก่อน ก่อนที่แบบ
กินกับข้าวนึ่ง กินกับข้าวนึ่งกินกับน้ำพริก ลำเลย อ๋อ อืมอืม นี่นะครับเนอะ พี่น้องยกได้นะครับ
อันนี้เป็น
ติดต่อมาตามเบอร์นะครับที่ผมมาลงขึ้นได้เลย นะครับรายละเอียด นะครับที่จะเอามาขายพี่น้องเหรอ นะครับโรงงานแคบหมู จะมาครับคนเดียวก็ได้นะครับอยู่ที่หางดงนี่มาได้บักไก่ครับ นะครับ เส้นคันคองครับผม นี่ อ่ะโอเค